เกมในเซตนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าจะเล่นได้อีก 5 นะคะ เรามารอชมกันเลยค่ะ ลูกนี้นะคะเสิร์ฟออกไปเองค่ะทำให้หมู่ 16 ได้แต้มในลูกแรกนะคะ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะคะ ทำให้ เปลี่ยนมาหมู่ 13 เสิร์ฟอีกรอบหนึ่งค่ะ ลูกนี้นะคะ มาแล้วค่ะมิสแกรนด์ของเรานะคะ มิสแกรนด์ของเราจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะน้องสาราวากามิ โอเคค่ะเสิร์ฟข้ามมาแล้วนะคะยังรับได้แต่ไม่ดีเท่าไหร่ ติดตาข่ายนะคะทำให้หมู่ 16 ได้แต้มค่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-1นะคะ โอเคค่ะหมู่ 16 เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ สวย อุ้ยระวังนะคะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะนักกีฬา ตะคิวบอก ระวังตะคิวนะคะโอ้ ตะคิวหรือข้อคะ แค่สนามค่ะแผนนวดโบราณ นี่ได้ไปเร็วๆไปนวดให้เพื่อน โอเคค่ะ เหยียบเส้นนะคะลูกเมื่อกี้ โอเคค่ะหมู่ 16 นะคะตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 4-2 แต้มค่ะเสิร์ฟโดยครูแบ็กกี้ค่ะ และรับได้นะคะเซตเข้าไปอีกหัวหนึ่งและไม่ถนัดเซตข้ามมาค่ะ โอ้โห นะคะ ตบไม่ข้ามนะคะเมื่อกี้ โอเคค่ะหมู่13เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะสกอร์อยู่ที่4-3 ต่อ 4ค่ะ ลูกนี้ใช้หัวโหม่งก่อนนะคะและ ลงนะคะ ไลน์แมนน่าจริงจังมากบอกว่าลงค่ะ มันโดนเส้นพอดีนะคะ น่าจริงจังเลย <laughs> โอเคค่ะ ยังรับได้นะคะลูกนี้เหนียวกันมากๆเลยนะคะ และ เอากรรมการบอกว่าฟาวล์นะคะโดนตาข่ายค่ะเมื่อกี้ลูกน่าจะเป็นลูกตกเมื่อกี้ค่ะทำให้มือโดนตาข่าย แล้วเสิร์ฟข้ามมานะคะ โอเคค่ะยังตกได้นะคะชัวร์ๆแล้วทีนี้ยังรับได้อยู่นะคะเหมือนลูกหยอด แต่หยอดไม่ข้ามนะคะ หมู่16นะคะ ใช้แล้วค่ะ หมู่16เสิร์ฟมาค่ะ หมู่เซตรับ ไม่ข้ามนะคะ ลูกนี้นะคะยังไม่ข้ามนะคะทำให้หมู่16ได้แต้มและเสิร์ฟต่อค่ะ เสิร์ฟข้ามมาค่ะ เซตข้ามไปฝาหนึ่ง ยังได้อยู่ ลูกนี้นะคะ รับพลาดค่ะทำให้หมู่13เป็นฝ่ายที่ได้เสิร์ฟนะคะตอนนี้สกอร์อยู่ที่5-7ค่ะ เสิร์ฟเข้ามาค่ะโอ้ รับบอลไม่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะหมู่13เริ่มตามมาติดๆแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่6-7คะแนน เสิร์ฟโดยครูบีค่ะ ยังรับได้นะคะแต่ข้ามมาก่อนเซตขึ้นโดยพี่อัดค่ะและ เซตหยอดนะคะข้ามมาอีก โอเคค่ะยังรับได้นะคะ ลูกนี้เป็นลูกเกรงใจนะคะ มีการสื่อสารกันแล้วนะคะแต่ก็ยังเข้าใจผิดอยู่ โค้ชนะคะโค้ชนะคะ ลูกนี้นะคะเสิร์ฟไม่ข้ามค่ะทำให้เปลี่ยนเสิร์ฟโดยหมู่13นะคะสกอร์อยู่ที่7-8ค่ะ เสิร์ฟเข้ามาค่ะ ลูกนี้นะคะรับไม่ได้นะคะตอนนี้แต้มก็ตามมาทันแล้วนะคะอยู่ที่8คะแนนต่อ8ค่ะ มันฮอนแม่เลยมาหนีแดดมาหนีนี่ โอเคค่ะเสิร์ฟเข้ามาออกไปแล้วนะคะ ทำให้หมู่6กลับมาเสิร์ฟอีกรอบนะคะเป็น9-8คะแนนค่ะ เสิร์ฟข้ามมาค่ะเบาๆแต่แรงนะคะทำให้บอลออกไปแล้วนะคะ สกอร์อยู่ที่9-9นะคะหมู่13เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ แต่คุณแบ็คตบมาโอ้โห ลูกนี้ แรงมากๆเลยนะคะไม่สามารถรับได้หรอกค่ะ เอามาแล้วค่ะ นิลาเสิร์ฟนิลามาตั้งนี้มา จับทาจัดระเบียบร่างกายจัดระเบียบร่างกายนี่ รับได้นะคะ ยังรับได้อยู่และ โอ้โหลูกนี้ ไต่ราวไปเลยนะคะลูกนี้ไต่ราวไปเลยนะคะ ทำให้ลงอีกฝั่งหนึ่งค่ะตอนนี้แต้มอยู่ที่10เท่าค่ะสูสีกันมากๆเลยนะคะเซตนี้ เสิร์ฟสวยค่ะและข้ามมารับตั้งขึ้นให้กับครูแบ็คแก้ไปก่อน แก้ไปก่อนนะคะ ยังเซตข้ามไปก่อนค่ะ แล้วตั้งขึ้นให้ครูแบ็ค อ้าว ไม่เห็นบอลนะคะ บอลอยู่ไหนไม่มีใครเห็นนะคะ ที่จริงตกอยู่ข้างหลังค่ะ นักกีฬามองไม่เห็นบอลนะคะ เสิร์ฟเข้ามาค่ะและเซตอีกหัวหนึ่งไม่ถนัดตีเข้าไป โอ้โหคลองข้ามไปแต่ก็ออกนะคะลูกนี้ออกค่ะ ทำให้หมู่16ได้แต้มนะคะตอนนี้นำอยู่ที่12-10คะแนนค่ะ ต่อมาค่ะโอ้โหลูกนี้นะคะรับออกไปเลยนะคะดูวากามิของเรารับข้ามอีก ก็เดี๋ยวนี้โอเคครับหมู่13เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะโดยแต้มอยู่ที่11ต่อ เท่าไหร่11ต่อ12นะคะบอลเดียว แก้แล้วนะคะ บอลไม่ข้ามนะคะ ตอนนี้นะคะหมู่13ก็ตีตื้นมาได้สำเร็จแล้วนะคะอยู่ที่12เท่าค่ะ โอเคค่ะเสิร์ฟโดยพี่กรณ์ค่ะ ลูกนี้ยังไม่ข้ามนะคะ ขอข้ามมาก่อนค่ะและยกขึ้นให้กับครูบรีสค่ะ ยอดมาใหม่ยังอ้าว เกิดการฟาวล์นะคะมีการฟาวล์ตาข่ายเกิดขึ้นนะคะทำให้หมู่13นำหน้าแล้วค่ะ13-12 คะแนนค่ะ กรรมการขอเวลานอกค่ะ พักดื่มน้ำนะคะ
ดีได้ดีได้
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะลืมนิดนึงค่ะ โอเคค่ะฝ่ายเสิร์ฟเป็นหมู่13นะคะ อ้าวออกไปแล้วนะคะลูกแรกนะคะเสิร์ฟออกเองค่ะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่13-13นะคะ ยังรับได้นะคะ โอ้ยอ้าวเซตพลาดเล็กน้อยนะคะทำให้ หมู่13ได้แต้มนี้ไปค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นหมู่13เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะสกอร์ที่ 14-13 ค่ะอ้าวลงทางนั้นตลอดเลยนะคะ และรับบอลมาค่ะเซโดพิอัดค่ะ ภูบิสยังอ้าวไม่ผ่านบล็อกนี้ไปนะคะ เสิร์ฟเข้ามาแล้วค่ะรับบอลแรกสวยเซตขึ้นให้กับ3 เมตรตบไปโอ้ นะคะออกไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะหมู่13เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะสกอร์ที่ 15-15 นะคะ เซตมาค่ะ เอ้านะคะเป็นบอลแก้นะคะ เซตขึ้นให้กับพี่อัดค่ะโอ้ หยอดลงตรงนั้นเลยนะคะไม่มีใครอยู่ โอเคค่ะ13เสิร์ฟต่อนะคะ และเสิร์ฟข้ามไปค่ะ บอลล่างนะคะ ว้าว เมื่อกี้นะคะตีลงไปโดยโคแบกค่ะ ตอนนี้แต้มสูสีกันมากนะคะอยู่ที่16 เท่าค่ะ หมู่16เป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อนะคะ เสิร์ฟมาได้อ้าวและ เซตผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ เซตเข้ามาค่ะให้กับโอ้ ลูกนี้ยังตีไม่ผ่านนะคะ ตอนนี้หมู่16นำไปแล้วนะคะอยู่ที่ 18-16 ค่ะ รับบอลมา โอ้โหคุณแบ็คลงโทษนะคะ ลงโทษด้วยการตบมาเลยนะคะเพราะว่าเซตให้กับฝั่งตรงข้ามค่ะ ตอนนี้นะคะ หมู่16เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ ลูกนี้เป็นลูกเกรงใจนะคะไม่รู้ว่าใครจะรับดีนะคะ ตอนนี้ผู้ชมขึ้น20คะแนนแล้วนะคะ 20-16 ค่ะ โอ้ นะคะ โอเคค่ะ และรับข้ามมา ยังตีบอลนะคะน้องโอ๊ต ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ตกบอล และเซตเข้ามาอ้าวระวังนะคะ ระวังหัวเข่าเด้อ และรับขึ้นมาค่ะ พี่อัดตีเข้าไปเคาะไปก่อนเบาๆและน้องโอ๊ตเซตให้กับครูแบ็คยกขึ้นมาหัวเสา เอ้ยไม่ผ่านบล็อกค่ะยังไม่ผ่านบล็อกค่ะลูกนี้3 เมตรไม่เป็นผลนะคะลูกนี้ ยังไม่ข้ามนะคะ ตอนนี้นะคะหมู่16จะตีเสมอในเซตที่ 4 ได้หรือเปล่าแล้วเราไปลุ้นกันในเซตที่ 5 ค่ะ เสิร์ฟข้ามมาค่ะหมู่16เปิดบอลแรกสวยและ ติดตะข่ายนะคะ เสิร์ฟติดตะเซตติดตะข่ายไปนิดนึงนะคะ และยังเสิร์ฟต่อค่ะ เสิร์ฟออกนะคะเมื่อกี้ทำให้หมู่13เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะสกอร์อยู่ที่17-22เสิร์ฟข้ามไปค่ะ และเกิดการผิดพลาดกันเกิดขึ้นนะคะไม่มีใครรับนะคะทำให้หมู่13ยังได้แต้มนะคะเป็น18-22ค่ะ จะสามารถตามทีมฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าเรามารอลุ้นกันค่ะ ผมแบ็คฟาดมายังรับได้นะคะเซตอีกฝั่งหนึ่งพี่ก๊อตว่ายังไงหยอดค่ะหยอดใส่บล็อกเลยนะคะ ยังสามารถเสิร์ฟได้อีกค่ะ ตอนนี้นะคะแต้มตามมาติดๆนะคะคือ19-22ค่ะ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟออกไปนะคะ จะสามารถปิดเกมในม้วนเดียวได้ไหมเรามารอชมกันค่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่23-19ค่ะ โอเคค่ะต่อไปหมู่13เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ พี่อัดค่ะเสิร์ฟเข้ามาอ้าวเปิดบอลไม่ดีเท่าไหร่นะคะทำให้รับพลาดไปค่ะตอนนี้ นะคะหมู่13เสิร์ฟไปค่ะ ยังได้ไหมคะ และยังไงคะยัง under เข้ามาค่ะยกให้กับหัวเสา ขอข้ามไปเบาๆค่ะ ขึ้นบล็อกหน่อยค่ะครูแบ็ค ยังอยู่นะคะยังเอาไว้อยู่นะคะ under ข้ามไปก่อนค่ะ แล้วคุณแบ็คได้อีกไหม โอ้โห ตบออกไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหมู่16เหลืออีกแต้มเดียวนะคะ ก็จะสามารถปิดเกมและไปเจอในเซตที่ 5 ได้ค่ะ หนึ่งแต้มเท่านั้นนะคะ น้องโอ๊ตสาหร่ายวากาเมะ ได้หรือเปล่าเรามารอชมกันค่ะ มา แล้วค่ะ โอ้ยสวยมากเลย ตอนนี้นะคะ กองเชียร์ค่อนข้างที่จะเมามันกันมากค่ะสกอร์อยู่ที่ 22-24 ค่ะ และรับบอลมาให้ครูแบงค์ค่ะ ลูกนี้ยังไงคะกรรมการยังไม่เป่าเล่นต่อค่ะ กรรมการไม่เป่านะคะ กรรมการยังไม่เป่านะคะ โอ้ ไม่ผ่านบล็อกค่ะ